หลังจากที่ แปลงที่1แปลง2ของน้าเจียมผ่านไปแล้วนะครับอันนี้เป็นแปลงที่3ของน้าเจียมนะครับ แปลงเขานะครับ แปลงนี้นะครับ27 ไร่ทำสารสูตรเรามาแล้วประมาณ 3-4 ปี ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ใบอ่อนชอบแรงมากๆกับแปลงนี้นะครับ เราก็มาฉีดมาบำรุงกันทุกปีนะครับสำหรับอาการที่เกิดขึ้นนะตอนนี้คือ ใบอ่อนค่อนข้างแรง ก้านแดงแต่มีไข่ปลา สิ่งที่เราจะแนะนำให้นะเจียมหลังจากที่เราเปิดตะดอกไปแล้ว2รอบฉีดบำรุงไปแล้ว1รอบ รอบที่4ครับแปลงนี้เราแนะนำให้ใช้15 37บวกซิงค์อย่างละขีดครึ่งนะครับ15 37โลครึ่งซิงค์ขีดครึ่งครับสูตรนี้ใช้ได้เลยทำไมแปลงนี้ใบอ่อนค่อนข้างแรงเพราะ1ครับการแต่งกิ่งค่อนข้างโปร่งครับเห็นไหมฮะนุชการแต่งกิ่งค่อนข้างโปร่งต้นเล็กจริงๆแล้วอ่ะการล็อกแขนงที่ค่อนข้างโปร่งจะทำให้ใบกระพือได้2นะครับ
ค่ะ
ต้นลำไยต้นเล็กนะครับชอบแตกใบอ่อนเพราะเขาต้องการเจริญทางด้านลำต้นและใบนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องให้เขาคือประเมินสถานการณ์ของปริมาณน้ำฝนประเมินสถานการณ์ของทรงพุ่มประเมินสถานการณ์ของการพัฒนาและระยะเวลาด้วยสูตรที่ออกมาเป็นสูตรตายตัวง่ายๆคือ15 37โลครึ่งสิงขีดครึ่งครับดูขิงอันนี้นุชบางคนกังวลใจนะดูหลุดไหมหลุดครับระยะนี้นะครับคือระยะที่ขิงหลุดนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยระยะไหนนะชาตรีทำไมของพี่ไม่หลุดเลยนะครับคือระยะนี้นะฮะขิงหลุดแบบนี้ เดี๋ยวรอบหน้านะครับก็มาดูกันอีกทีแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้ไปการพัฒนาต้องก้าวกระโดดแน่ๆเพราะไข่ปลามาแล้วดูตัวอย่างต้นนั้นก็ได้ครับก็จะเห็นว่าใบอ่อนค่อนข้างที่จะมองเห็นแล้วไกลๆอ่ะก็คือเป็นใบอ่อนทั้งแปลงเลย เป็นใบอ่อนทั้งแปลงเลยนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นคือมีการพัฒนาของดอกแล้ว มีการพัฒนาของดอกแล้วนะครับดอกยืนอยู่บนยอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นระยะนี้ก็อย่าเพิ่งกังวลหรือร้อนใจไปนะครับ ยังสามารถที่จะบำรุงและทำให้เขาต่อยอดและโตได้ดูตรงนี้ก็รู้ครับนี่ฮะ นี่ฮะเป็นตัวอย่างเลย ใบอ่อนแรงก้านแดงแต่มีไข่ปลานี่ครับขึ้นมาแล้ว อันนี้คือต้นเล็กนะครับทุกๆต้นจะพัฒนาการแบบนี้นะครับทุกๆต้นจะพัฒนาการแบบนี้ วันนี้หมุนทำไมวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันหมุนวะนุช เฮ้ยอะไรอะใบพัดเหรอ
ใบขิงเขาเรียกใบขิงหมุน
โอ้ยขิงหมุนเหรอ
ใบขิงหมุนจ้ะ
ตายแล้ว นี่นะฮะ
เราเรียกว่าก้านแดง
ใบอ่อนแรงและขิงหมุนนะฮะ หัวได้ด้วยวะเออแปลกว่ะ ทำยังไงมาก็ไม่เคยเห็นนะขิงหมุนนะ ครับขิงหมุนนะฮะ นี่ครับเลื้อยสง่าเลยฮะ
เอ๊ะ เลื้อยไปไหน <chuckles> จะเลื้อยไปไหนล่ะลูก <chuckles>
เลื้อยไปไหนวะเนี่ย นะครับร่องรอยของการโดนเลี้ยไก่แจ้มีเลื้อยมาเป็นศอกแต่ยังมีดอกอยู่ข้างบน
อ๋อ หนูใบน้อยค่ะหนูอยากได้ใบเยอะ
นะครับ นี่โอเคนะครับ โอเคนะครับที่ติดตามชมขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางนำสวนลำไยกับนายชตรีคลิปนี้สั้นๆแต่น่าจะเป็นคลิปที่สำคัญที่สุดและทำให้พี่น้องทุกท่าน ไว้วางใจและเชื่อใจเราได้เดี๋ยว
ๆสบายใจด้วยแหละเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตใจเย็นครับระยะเวลายังพอมี10วันอันตรายจากนี้ไปคือวันที่ดีงามสำหรับท่านแน่นอนไปก่อนครับ